กระดึบกระดึบเคลียร์เคลียร์คือแบบอยากได้อันเนี้ยลูกเอามาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เนี่ยอะไรอยากได้เหรออ่ะเก็บให้
โอ้ยลูกบังเกิดเกล้า นี่ก็ขับแบบดุดันไม่เกรงใจใครแล้วมันจะเอาที่กลั้นไปด้วยทำไมนะมันไม่ใช่เบาๆนะนั่นเอาก็รถพี่มันแรงอะถ้าไม่มีของถ่วงนี่แซงขึ้นชั้นบรรยากาศไปแล้วนี่พี่รถหรือจรวดนาซานะมันยังเรียกว่ารถได้อีกเหรอ ไอเสื้อดีๆนี่มึงก็ไปแหกซะเละเตะท่านักปั่นแต่ลับหลังมึงขี่มอไซค์ อันนี้คืออะไร
ฉีดออกซิเจน
ใครก็ได้ช่วยอธิบายทีว่าป้าแกทำไปเพื่ออะไร อุลตร้าแมนดองจ้าอุลตร้าแมนดองของดีที่มาจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด หรือจะเอาแบบไคจูดองก็มีนะจ้ามาเป็นโหล นี่ร้านเสื้อกูมันกลายเป็นศูนย์อพยพลมหนาวไปแล้วหรือคือไม่ซื้อไม่ว่าแต่อย่ามานั่งเมามอยซุกหอยกันตรงนี้ได้ไหมป้าหมายถึงหอยที่ป้าซื้อมาจากตลาดอะ โยนปึ๊บเตะปั๊บเข้าหน้า เมื่อลูกค้าไม่เหลียวแลกูก็ไม่แคร์สื่อเลยแล้วกันนอนมันทั้งวันนะเขาคงไปเขาดาวกันส่วนกูเขานอนครอกสบาย มาว่าไงครับลูกค้าโอ้โหไอเพลงป้าที่กูต้องตัดออกจาก playlist ละระบาดหนักเหลือเกินไอ้บ้า แหมข้างหน้านี่รถหรู มาโขดสักหน่อยปะล่ะล้อเล่นนะพ่อล้อเล่นพ่อ ลักหลอกจะหยอกเล่นนะพ่อแหมถึงไง ลูกหลับแล้วถึงเวลา
อะไร
อ้าว
ดูอะไรพ่อ
เฮ้ยเนี่ยไม่มาไงเนี่ยเปิดไฟดูอีกทีไป เอ้า
หลับ
เอ๊ะเมื่อกี้กูตาฝาดหรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยปิด
ดูอะไรตูมๆอ่ะพ่อ
เยอะ ส่อแววบันไลเดี๋ยวมันเอาไปฟ้องแม่แป๊กนั่นแอปเนียนเลย อะไรวะและนี่คือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงในเวลาไปเขาดาวปีใหม่กับญาติญาติเอาจัดไปเลยจ้าสักหนึ่งผลงานเพลงให้เข้ากับปีใหม่ เต่า เต่า โอ้โห เต่าเต่างอย เต่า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  ความสามารถพิเศษนักร้องนำดนตรี นี่เพิ่งจบคอร์สดำน้ำมาแน่เลย วิถีแห่งสายลับจับแอนตูดแล้วดูดฝุ่น ชุ่มไปด้วยจุลินทรีย์และโตบาซิลัสและกลิ้งกลับแบบเนียนๆไม่มีใครเห็นไว้เอาเก็บทรงไม่อยู่เลยกูอู้ดูอยู่ก็ไม่บอกของใหม่ไว้ชะตากรรมของมือถือเครื่องนี้นั้นเขาจะหลุดรอดจากการตกพื้นได้หรือไม่หรือจะเป็นรอยอย่างไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปซีเกมนัตเดย์เจอกันมันต้องขนาดนั้นเลยไหมยังไงก็แหก เห็นทรงอย่างนี้กรุณาอย่าเรียกผมว่ารถโหลดต่ำเราให้เรียกว่าอะไรรถพังครับเออก็จริงของมัน ใครทันคลิปแนะนำตัวละครนี้มั่งมารวมตัวกันหน่อยดิ
โนบิอันนี้โนบิตะนะคะโนบิตะ
แว่นคุง
อันนี้ตัวอิจฉาบักเข้มเบะ
บักเข้มเบะนะครับบักเข้มเบะ
ชิซุกะอยู่นี่ค่ะชิซุกะค่ะ
นั่งผมแก่มีกระดูก
โงกุลก็มานะคะ
ผิดเรื่องแล้วเพ่
อยู่นี่ค่ะนี่โดเรมอน
ปั่น ปั่นจนไข่รังบ่อ
อ้าว
จะกอดที่ถีบไม่อยู่แล้วดู อุ้ยดูมีแม่เมื่อพร้อมจริงๆเลยกูเนี่ย มันไม่ไหวแล้วแม่
อ้าว
สุดแรงแล้วเนี่ย
ได้ยังลูก
ไปแดกอะไรมาเนี่ยปั่นเป็นเครื่องคูโบต้าเลยแล้วกัน
อ่ะ รออยู่ลูก
โอ้ยจะตายแล้วกู
ผัดไปผัดมาแล้วมันก็ต้องมีตกกระเด็นกันบ้างอย่างเงี้ย แต่ชิ้นเนี้ยยังกินได้อยู่อุ๊กูรู้สึกถึงสายตาอันอบอุ่น คุณเข้าใจผิดแล้วแค่จะวางไว้อะเออไม่เนียนเหรอ ไม่เนียนก็เขี่ยทิ้งไปก็ได้ แม่ เป็นอย่างนี้ละพอใจยัง
อืม
อ้าว
อืม
โอ้โห อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยแต่มันจำเป็นนะอืม โอเคพอใจยัง
อีเขี่ยทิ้งกูพอทนมึงแดกลงกูพอเลยอีสกปรก
อืมให้มันรู้ซะบ้าง ดูทรงแล้วพ่อแกคงจะเป็นห่วงแหละก็เลยโทรตามอ่ะ
<coughs> ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพ่อ
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะลูก
อยู่ร้านเหล้าพ่อ
อ๋อ รับประทานเหล้าอยู่
ใช่ครับ
อืม งดงดรับประทานเหล้าหน่อยนะลูกพ่อเป็นห่วง
เป็นห่วงอะไรครับพ่อ
เออ เนี่ยตายเพราะรับประทานเหล้านี่แหละ
เฮ้ย
เหล้าน้อยลูกเออปีหนึ่งก็กินประมาณสัก
สัก
สิบสามเดือนก็พอลูกปีหนึ่งอืม
สิบสามเดือน
หรือไม่ก็เดือนหนึ่งก็กินครับเออประมาณสี่สิบวันก็ได้ลูกเราน้อยพ่อเป็นห่วง
ไม่กินแค่เดือนละสี่สิบวันนี่มันจะพอแล้วพ่อ
อืม รับประทานเหล้าหมดก็รีบกลับบ้านนะลูก
ได้พ่อ
อืมพอถึงบ้านเดี๋ยวพ่อจะซื้อเหล้าให้รับประทานอีกลูก
เหลี่ยมเลยว่า
เออ เห็นแม่เขาบอกว่า
ว่า
อยากร้องไห้รำหน้าเวทีเต็มทีแล้วลูกอื
ไม่ว่างั้นนะพ่อ
ม
โอ้ใช้มาตลอดชีวิตไม่คิดว่ามันจะใช้แบบนี้ได้ทีแล้วแทงจึก นี่อะไรวะเออจุดรอรถไฟมึงจะให้กูใช้ท่าปราณอัศนีขึ้นเหรอรีบเหรอ
ขอบเก้าอี้นี่ก็นั่งได้ฮึบว้ายแต่มันไม่ควรม้วนตีลังกาเสมอสอดพร้อมความอาย
มัดไว้ละแน่นหนาปลอดภัยน้ำไม่ไหลแต่พุ่งขึ้นไปเป็นกิโลโอเคกูตามช่างละ
หางสั่นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
กูอยากได้แบบนี้มั่งอ่ะ
โอ้น่ารักกันสิจะซื้อให้มอไซค์เหรอ
จะซื้อให้เมีย
เอาได้ยินแล้วกูเพลียแทนเลย
เอ๊ะลังฝาแก้วลังฝาแก้วอ่ะเจอแล้วฮะ อะไรถอยไป อะไรกูจะเอาลังฝาแก้วเออ ไอ้นี่ก็ดูดเยอะเกินไปแล้วมึงอะเป็นไรอะ ไอ้บ้า ท้องฟ้าสีขาวหญ้าสีเขียวแล้วก็เยี่ยวสีม่วงชวนให้เล่นสเก็ต ดีนะกูเทพเอ้าไอเด็กสมัยนี้นะมันไม่เก๋าพอรอดมาได้เอาขอโม่เลยแล้วกันกู
นี่กล้องวงจรปิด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 หรือคลิปถ่ายติดวิญญาณยานยานจะออกจากร่างแล้วกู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 
ผอมแห้งแรงน้อยไม่ค่อยได้รับสารอาหารหมอให้ทำการชั่งน้ำหนักเออรับไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลโอ้ผอมลงนะเราเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครอวตารมึงเนี่ยช่องระบุน้ำหนักมึงใส่ตัวเลขผิดเลย
เอาจริงถ้าเกิดว่าผมเจอเครื่องไล่นกแบบเนี้ยไม่ใช่แค่นกหรอกเป็นผมผมก็หนี
เครื่องไล่นกป่าข้าวสาร
ใช่ฮะอาจารย์
ไหนทำงานคุณดูสิทำไง
ทำงาน
ใช้งานยังไง
ง่ายๆเลยครับ set up แป๊บ
ไหน
เนี่ยครับ
เปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ จึก นี่ จานลองเดินผ่านเลยครับเนี่ย เป็นไงครับ เฮ้ยขยับอะไรหยับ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  เฮ้ยช่องนี้อ่ะช่องนี้ช่องนี้เฮ้ยมึงอะไรจะให้มึงเสิร์ฟบ
างคนก็สงสัยว่ากระเป๋าหมอมีอะไรไม่มีสะอาด
อุ้ยป้ายหล่นก้มเก็บเอาเช็ดเป็ดความลับหล่นเอา หมดเลย เย้ย หมดกัน ก็ว่าอยู่ทำไมเมียมันผมยาวเร็วจังมันซื้อมาตัดต่อพันธุกรรมเอาเอง <laughs> เนียนเลยนะตัวเองเอามาเหน็บกับหางเต่า หลายคนก็สงสัยว่าทำไมหมดช่วงคริสต์มาสแล้วผมยังแต่งรถแบบนี้ขอบอกให้รู้เลยว่าเนี่ยรถผมไม่ได้มีแรงบันดาลใจมาจากต้นคริสต์มาสแต่มาจากศาลพระภูมิ
กูว่าคนมีบุญเท่านั้นแหละถึงได้ขี่นี่ลูกรักตายายนะไม่ได้มีแค่แมวเท่านั้นนะ
รีบเหมือนรถส่งเต้าหู้เดี๋ยวลูกค้ากูรอนานทำการรับออเดอร์ส่วนของกูรอไปเถอะ ไม่รถเลอะว่าเอาไปล้างก่อนดีไหมวะเนี่ย ก่อนที่จะใส่รถตะกร้าอยากจะถามผู้ไรพระสังกัจจายปางไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เอาไว้เพื่อนชนชนหมดแก้ว
หมดแก้ว ไอ้ฟาว
อ้าว ไม่ได้เหรอวะ
โอ้ยปัน <laughs> ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอปั่นต่อก่อนโอ้ยกูปั่นเป็นเครื่องคูโบต้าแล้วแม่โอ้ยมีแม่มือพร้อมจริงๆเลยกูเนี่ยโอ้ยลำบากลำบน